สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่องเพ้นท์ channel กันอีกแล้วนะคะ
เพนมาพี่เอาเรือ banana boat พี่ชวนเพนเลยพี่ชวนเพน
ไหนก็ชวนมาดิ
ชวนแล้วชวนแล้ว
ไหนไม่มีคำเชิญเลย
เอา นั่นเพนเอาเรือโพนี่เดี๋ยว
อ่ะมีชวนไหม ใช้ชื่อพี่เจ
มา
นี่โอ้โห
เดี๋ยวนะ
ไม่ชอบเรือโพนี่เลยอะ
เรือนี้ไหม
เออ ก็ได้ อันนี้เราก็มีแขกรับเชิญก็คือพี่พีทกับน้องเพื่อนเรานะคะ เพื่อนเราชื่อว่าน้อง ดุกดุยนะคะ
งั้นพี่เป็นคนขับเองเป็น ไปนั่งให้ดๆ
ไม่หนูอียากจะขับอ่ะ
อ่ะเพนขับเดี๋ยวพีทนั่ง ไม่เอาดีกว่าไม่อยากนั่งกลาง
เพื่อนเราชื่อว่าเฮเฮใช่ไหม
เฮ้เฮ้ว่าอะไรล่ะฮันนี่
ไม่ใช่ฮันนี่
เพนหยุดเพนอยู่นิ่งๆพอพี่จะกระโดดพี่จะตก
เฮเฮ อะไรเหรอ
อะไรเหรอเสียงเลยไปแล้ว เป็นลืมนะพี่มีปืนโคตรดีเลยนะ
เฮเฮ อะไรเหรอ
ปืนระเบิดปืน
เฮเฮ
เพนอย่าไปแถวนั้นเดี๋ยวเรือเราพังนะปลาฉลามมันเกิดแถวนั้นนะ ของพินก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ
เนี่ยปืนหนูดีมากเลยเนี่ย
ปืนบ้าเลย
ก็สลับดิสลับที่กันดิ
อันนั้นใช่ปืนที่เขาให้มาใช่ไหม
ไม่ใช่
จริงนะเพราะของพีดามันซื้อมาเป็นปืนระเบิด
สไน มันเป็นสไน ของหนูเป็นปืนสไน
เป็นไหนว่าเลยล่ะเปิดไฟก่อน
ก็เปิดไฟดิ
ไฟหน้ารถ
ก็ได้ นี่เราจะยิง
เห็นมีเสียงแตกเลย
นี่หนูวาง เป็ด พีทอยู่เฉยๆเอาหนูเผลอวาง เป็ดกับกาบหนูไปเลย
วางตรงไหนอะ
วางไว้วางไว้วางไว้
เอาเพนมันเสียเงินไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไง
กี่บาท
ก็หนูซื้อมาไม่รู้
ความจริงแบบ
หนูซื้อมานานแล้ว
ถ้าเป็นในคอมนะถ้าเป็นในคอมพิดมีเรือนโจร จริงนะถ้าเป็นในคอมอ่ะพิดมีเรือ
อ้าวเป็ดหนูอยู่นู่นแล้ว
เพนถ้าเป็นอ๋อนี่ไงพิดมีจริงด้วยเรือโจรสลัดแต่มันขับโคตรช้าเลย ใช่เพนเรือโจรสลัด
พี่ก็ขับดีๆดี
พิดดูร้านค้าอยู่
เป็ดหนูหาย
พิดดูในร้านค้าอยู่
นะคะเราก็เป็นคนหงุดหงิดง่ายเนาะ
ฮะ โอ้ยเพนดูปลาฉลาม
ไหนมันอยู่ไหนเล่า
ดูเลือดมันไปเพนรถเรือตีลังกา
พี่แป๊บนึงอยู่เฉยๆก่อน นี่จะวางเป็ดเป็ด
ถูกระเบิดยิงตาย
เป็ดหนูลงน้ำไปแล้ว พี่ทุย
เฮ้ยเพนดูเรือยักษ์นั้นพังแล้วพังแล้วด่าพังแล้ว
เราต้องไปช่วยยิง
ช่วยยิงบ้าเลยยังไม่พังเลยนะเรือย้อสุดหรูแต่ไม่มีปืนก็ปืนดีๆใช้ เพนผิดติดแหงกอยู่ตรงเนี้ยทำไงโดนปลาฉลามกินด้วย
ลงดิ เดี๋ยวหนูขับเอง
อะลงแล้ว ช่วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย ช่วยด้วยเลย
ก็ปีนขึ้นมาดิ
ปีนไม่ได้
มาพี่เป็นคนยิงว่าพี่มีปืนดี
เอาสรุปคือปืนของเพนก็คือปืนที่เขาเพิ่งให้มาใช่ไหม
แนบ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  หนูซื้อมา
เปิดไฟหน้ารถเร็ว
ก็เปิดอยู่แล้วปะ
ยังไม่ได้เปิดเลย
อ๋อหนูปิดเปิด
มืด เดี๋ยวเรือผิดพัง เรือซื้อมาแพงนะ100 กว่าบาทเนี่ยจากสำเพ็งเนี่ย
อยู่เฉยดิ
ไม่มีเงินเลยพี่มีเงินแค
ทำไมพี่ไม่ซื้อเป็ดดักๆอ่ะ
่ 2 บาท
นี่จะวางเป็ดให้
พี่มีเงินแค่ 2 บาท
อะไรอ่ะ
เห็นเรือคว่ำตายแล้วปลาฉลามมันจะมานะ ปลาฉลามมันมองในน้ำเห็นแต่เราไม่ต้องใช้เรือแล้วพี่จะไม่ใช้เรือแล้ว
พี่อยู่บนเป็ดนั่นแหละเนี่ยเป็ดงงๆเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่ดูเหรอ
เนี่ยเออให้อยู่
เพราะเรือเราคว่ำแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เสียดายมันขับไปไม่ได้
หนูวางใหม่ นี่อ่ะพี่มานั่งนี่นอนพี่มีปืนดีดิ พี่ก็ใช้ปืนดี
ไป อันนี้คือเรือของพวกเราที่ได้ความเรียบร้อยแล้ว
ใช่มีที่นั่งเป็ดด้วย มีที่นั่งเป็ดด้วยถ้ามันวางได้หลายอันคงดีอะเนาะ แล้วมันก็อาจจะมีแบบ ที่เราขับมันแบบ
ไอ้นั่นมีเรือยอสุดหรูมาช่วยพวกเราแล้วมา ช่วยช่วย ด้วยช่วยด้วย
ปลาฉลาม
มันมาแล้ว
แต่กระจุยเลย แต่กระจุยเลย
ต้องอยู่นิ่งๆเย่เราผ่านเราผ่าน หมดเวลาไง เพนพินไม่ตาย
โอ้แต่กระจุย
รอดมาได้อย่างนี้เห็น
แล้วพี่โดดก่อนทำไมอ่ะทำไมไม่ตั้งหลักยิงฉามอ่ะ
พินอยู่ในน้ำอยู่แล้ว
ทำไมพี่ไม่
แต่พินอยู่ในน้ำอยู่แล้วเรือมันไม่น่าคว่ำเลยอะ เราไปเรือยอชต์สุดหรู น่าจะดูดีกว่านะเอาเพนพินไม่วาไปอ่ะพินติดอยู่ตรงนั้น
มันยังไม่จบ
ยังไม่จบบ้าอะไรมีคนเพื่อนวาไปเต็มไปเลยน่ะเออใช่มันยังมีเรืออยู่งั้นพี่จะนั่งเป็ดพินก่อน
นี่จะเอาเป็ดหาย
ไม่หา
นั่งไปดูไว้เถอะเดี๋ยวหนูสปอยใหม่มาตรงเนี้ยพี่ก็ไม่มีนั่งแล้ว พี่
ให้พี่กดกระโดดไม่ได้
เรืยอดช่วยเราด้วยเรือยอดพังเลย
รอด พี่กดกระโดดไม่ได้อ่ะอ๋อได้มันค้าง
พี่เรือเยอะหนู เรือเยอะ
ทำไมอ่ะทำไมมันแตกสลายแบบนั้นต่อหน้าไปเลยนะ
ฉลาม
แต่ว่าเฮ้ยเพน
นั่งเป็ดหนูไปก่อนดิ
เมื่อกี้เหมือนพิษเห็น
นี่แน่
เรือโจรสลัดอยู่ด้านล่าง
อ้าวมันไม่สปอย
ก็มันอยู่ในเนี้ย เพนตายแล้วพิษกดตายนะ
อ๋อไม่เอา
ไม่เพนพิษไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วมันค้า
นะคะเราจะหลอกพี่พีกันใครก็ได้ช่วยฉันด้วยฉันถูกขังกรง
ตายเรียบร้อยแล้ว พี่รู้พอพี่ก็เคยหลอกเพนแบบนั้นโดยใช้วิธีนั้น
ฉันอยู่ในกรง
เพน ทำไมเพนซื้ออะไรโง่เง่าแบบนั้นน่ะไอเป็ดน่ะทำไมเพนไม่ซื้อตีนเป็ดล่ะ ตีนเป็ดเวลาว่ายน้ำมันจะเร็วขึ้น
จริงเหรอ
ถ้ากินมันโคตรดีเลย
เงินมีกี่บาท65 บาท
แล้วตีนเป็ดกี่บาท
ตีนเป็ด300
จริงนะ
เออจริง
ไม่หลบนะ
อันเนี้ยถูกสุดแล้วไอเป็ดกาบ้าบอคอตื่นเนี่ย
ถังโง่ๆอ่ะหนึ่ง
1,000
พัน
ทุกคนตีนเป็ดน่าซื้อมากเลยเดี๋ยวดูเงินเราดูเงินไงนี่เดี๋ยวเราสปอยให้ดู ดูเงิน ดูเงิน ดูเงิน
เพนพยายามบังเนี่ย ผ่านไปแล้ว
พอดีฉลามงูเอาไมเครื่องพีเป็นอย่างนั้น
ก็คือพีเผลอกดอันนั้น
อะไร
รถตีกลับมาแล้ว เพนรู้ไหม
ไม่มีพวกเราอยู่
เดี๋ยวคราวนี้เพนอะลองดูนะว่าเพนจะได้เห็นอะว่าพีทอะเอาเรือโจรสลัดไป
เรือเป็ด เอาใหม่ดิพูดใหม่ดิ
เรือโจรสลัดไป
เรือเป็ด
เห็น
ทุกคนเรือโจรสลัดไปก็เหมือนเรือเป็ดเรือเป็ดมันเหมือนเรือโจรสลัด
เตรียมรอเรือของพี่ดูดิพี่จะเป็น
impostor
โค้ดแมนมอน เพนพี่จะไม่ได้ทางเชิญเพน
พี่เอาเตียงหนูนะ <laughs> ที่เตียง
พี่จะ เชิญทุกคนไปเลย แล้วมีเชิญเพนไหมเนี่ย
Thank you Thank you
สรุปคือไม่มีคนมา
มีคนขอหนูเข้าตีอ้าวพี
ไปเลย
ท
ไปเลย
ขอบคุณ ไม่
ไปนู่นเลย
ทำไมมันโง่
เรือโจรสลัด
จังเลย พี่ดู
เตรียมปืนและต้องเป็นปืนดีๆเฮ้ยอย่าลืมนะ เรือโจรสลัดพีเรือโจรสลัดพีจะสามารถใช้รถถังใช้ไอ้ตรงถังนั้นได้ด้วย
พี่ชน เดี๋ยวหนูใช้ถังเอง อ้าวมาคนละด้าน
เรือโจรสลัดมีเพื่อนเข้ามากี่คนเป็นดูดิ เรือโจรสลัด
สอง ก็คือหนูกับเพื่อนพีทนี่แหละสาม แป๊บนึงอ่ะเพิ่งออกรถ
เนื้อช้าด้วยเพื่อนกระโดดตกเรือ เฮ้ยตายแล้วเรือผิดขึ้น
เจอฉลามแล้ว
ยากมากเลยนะเนี่ยจริงเหรอ
อยู่ฝั่งนู้นน่ะ ผีทำไมไม่ขับเลยอ่ะ
ก็มีเพื่อนช่างมันเถอะทิ้งเพื่อนไปเลย
มันจะไปเรือลำอื่นก็ช่างมันดิ
ลาก่อน
ก็บอกแล้ว
ไม่ยิงแล้วนะ
ก็ยิงอยู่บอกให้นะ ทุกคนกระสุนหมด
เอาตายแล้วว่าแล้วทำไมเพื่อนถึงหนี กลัวตายนะเนี่ย ฉันกลัวตายเหมือนกันนะ
เพื่อนช่วยยิงเพื่อนกลับมาช่วย
จริงเหรอเพื่อนกลับมาช่วยพร้อมอะไรเรือไหม
เนี่ย
พร้อมเรือนะมันต้องพร้อมเรือนะ
ไม่ พร้อมปืน
ตายหาแล้ว
พร้อมปืนถัง
ปืนถังของเรายังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย
มันฉลามไปนู่นแล้วหลามไปนู่นแล้ว
ไม่น่าใช้เลยตายแล้วเราไม่มีเรือใช้อ่ะ3 คนเลย แล้วดูปลาฉลามเรายิงปลาฉลามไป เรือรถไปแค่กระจิตริดกระจัดรัด เฮ้ยเนี่ยผิดเหยียบตรงเก้าอี้นี้
นี่ไงพี่มานั่งนี่ค่ะ
นั่งเป็ดใช่ไหมนะ
พี่ไปดูเลยทุกคน นี่เราก็นั่งเป็ดโง่ๆของเราไปนะคะทุกคน
เรือพี่แตกสลาย
มานั่งเป็ดดูปะ
ไม่ต้อง ที่จะขึ้นมาตรงนี้
มานั่งเป็ดดูปะช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคนมาแล้วมีคนมาช่วย ดาดี
ไม่เราต้องช่วยเรือยอชต์สุดหรูนั้นมันกำลังถูกปลาฉลามไล่ล่า
ไม่พิษมีที่พักพิงพิแล้วกว้างใหญ่ไพศาล
ต้องช่วยเขา
มีเกาะกว้างใหญ่
เพราะเขาอาจจะช่วยเราก็ได้
เป็นไง
ช่วยเราให้เราอยู่ในเรือ
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิมันไม่ช่วยหรอกถ้ามันตายอย่างเดียวเหรอ เห็นเร็วเรือของเรากำลังเคลื่อนที่ เราเห็นเร็วที่นั่งคนขับอยู่นี่ ที่นั่งคนขับว้า เรือยนต์ผมเห็นเรือยนต์มีสระว่ายน้ำ ทุกคนเรือยนต์ เห็นหมดอะออกซิเจนตาย ไม่น่าเป็นนี่ห่วงยางเป็ดของเพนสุดหัวใจเพนอะ แย่ห่วงยางเป็ดเพนอะ สุด ที่รักของเพนเลย
เหมือนแม็กดี้ หลามหายไปแล้ว
ลามมา ลามมา ลามมาอะไร มาจริงเหรอ
ไม่จริงมันออกไปแล้ว
เฮ้ยเพนดูเลือด
นี่ว้า
ผ่านหน้าไปมันไม่เห็นพีชว้าว เห็นไหมเห็นไหม มันมีหลามอยู่
เลือดมันก็จะหมดแล้ว
เร็วยิงยิงยิงมันมองไม่เห็นพีนมันตัวใหญ่ไง
แม็กจะหมดแล
เย้มัน้ตายว้าวพวกเราสองคนฆ่ามันได้
ว ปุ่ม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 
คือครั้งแรกกับครั้งที่สองอะต่างกันมากเลย
เออ
เพนเดี๋ยวดูนะจะมีคนเชิญเรานะเดี๋ยวแบบเอาไปแบบคนเดียวกันเลย
เรือยอชต์อ่ะ หน้ามี
เรือยอชต์พังต่อหน้าต่อตาไม่ได้
หน้าบีหน้า
เรือยอชต์ทำไมมันติดอยู่ตรงนี้โอ้โหโคตรใหญ่เลยเป็นเรือของใครอ่ะ
เรือยอชต์ ไม่รู้ของขี้มั้ง
เฮ้ยหรือว่าเป็นเพื่อนที่แบบชวนพวกเราอ่ะ สักคนอ่ะ
น่าจะของขี้
เพราะเขาพยายามจะชวนแบบทุกคนให้มาเที่ยวเรือยอชต์สุดหรูแต่มาเจอปลาฉลามคนเมื่อกี้ ปลาฉลามหัวค้อนอ่ะ
หนูก็มีเรือยอชต์
เรือยอชต์หายไปแล้วต่อหน้าต่อตาเลยจริงเหรอเพนมี่เหรอ
ไม่มี
แพงไหมน่ะกี่บาทน่ะ
1,000
เห็น
ทำไมอ่ะ
โคตรแพงเลย
มีเงิน 51ดูมี82เดี๋ยวหนูเอาเรือที่ดีที่สุดสำหรับหนูให้
ใคร
มากันนะ
จริงนะเป็นเจ้าชาย
เนี่ยไอคนเออะไอคนเออะ
ไปไปไป
กดไปที่เอดีกว่า
ไปแล้ว เห็น เรือเป็ด เห็น เรือเป็นเรือเป็นหลายคนอยู่ไม่ได้นะ
พี่เนี่ยหนูมีไอเนี่ยเป็ดอยู่อ่ะ
เพน
ก็สมดีนะ นึกว่าเรือยอชต์
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ฮาที่สุดเลยจนแน่ว่า
คลิปที่หาที่สุดสำหรับเราช่วยด้วยกูยังไม่ได้ดังที่เลย
นั่งแล้วเด้ เพนเร็ว
ช่วยด้วย
เรือเป็ด
อย่างน้อยฉันก็มีเป็ดคู่ใจ
เรือเป็ดจริงๆมีคนเข้ามาช่วย เอาเพนเอาไม่มีที่เหลือแล้วครบคนแล้ว
หนูมีเป็ดอยู่น่าจะนั่งได้เลย
ไม่พี่จะกระโดด คนที่ชวนเรามาพี่จะไม่ยุ่งกับมันต่อไปแล้ว
ไอคนที่ชื่อเอไม่ต้องแล้วไอตัวหน้าเอ คลิปนี้นะ
เพนอยู่ไหนเพนอยู่นะเจ้าเป็ดน้อย
ก็กูนักเป็ดอยู่ไง
นั่นใช่เจ้าเป็ดปะ เป็ดปะ
ป่าเราเปลี่ยนที่เป็ดดีกว่า
เพนเราไปหาเรือยอชต์สุดหรูชวนเราดีกว่า
ไม่เอาไว้ พี่ก็ซื้อเบ
เพนไปแล้วเรือยอชต์พังอยู่ตรงนั้น
สมน้ำหน้า
เพนเรือเป็ด
ฉันมีเป็ดคู่ใจ
ตอนแรกเพนพี่เจอลูกว้ายคู่ส่งงานอยู่ตรงนี้
ไอ้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ยัง
บ่นประจำว่าอยาก
นะคะทุกคน
คนเล่นก่อนนะ
แต่ผมไม่เชื่อ
เรือยอชเรือเย็บเรือยอช
ผมเลยเข้ามาเรียนที่นี่ เพื่อหาให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ฟ้า
นะคะนี่เรานี่คือที่เรา
ได้ มีเรือเป็ดที่ไร้น้ำใจผ่านเราไปไม่สงสารเราเลย
อีกอย่างที่ผมรู้สึกว่าผิดปกติ
มันมองไม่เห็นเราหรือว่ามันตาบอดอะเพน
คือผมเข้าใจว่าตอนสอบเข้า ผมทำได้
เป็นคิดว่ามันตาบอดปะ
แต่ผมกลับได้มาอยู่ห้อง4/6ห้องที่ทุกคนเรียกว่า
โดนนี้เราจะมาทัวร์บนเกาะ
ห้องรวย
สวัสดีชาวโลก
ตาย
จ้าจีจ้า
คือ
เฮ้ย มืออะไรวะ ขอโทษ
นู่น
อยู่ห้องเดียวมาก็สักพักแล้วนะ มึงทุ่มเกิน 2 ครั้งแล้วนะ
เรือเป็ดช่วยเราด้วย
จะมายุ่งกับเพนแล้ว
ทำตัวเป็นหมาป่าหลงฝูงแบบเนี้ย ระวังโดนเขายำนะเว้ย
ปลาฉลามที่เห็นเราใช่ไหมล่ะ
ใครจะพยายาม
อันนี้คือนางเงือก
สวัสดี พี่ลงมาตรงนี้ดิมาลงมาตรงนี้ดิเนี่ย
ระวังไว้แล้วกัน
ตรงไหนตรงไหน
ไป
มาเรียนไม่เกี่ยวกับผู้หญิง
แต่พี่จะพบหนูอ่ะ
ตรงไอ้ต้น
ผมแค่ไม่ได้คุย
สวัสดีชาวโลก
กล้วยนะ
ผมไปอยู่ห้อง
พี่ไม่เห็นใครเลย
และจำแนกคนไว้สองแบบ
เนี่ยตรงต้นกล้วยอ่ะ
แบบแรก
ไอ้ตรงนี้ฝั่งนี้
คนที่ไม่น่าจะเข้ากับผมได้ ซึ่งเป็นคนที่มีส่วนมากใน
จริงเหรอฝั่งนี้เหรอ
สวัสดีชาว
ห้องนี้
เฮ้ยเรือ
โลก
เช่น
ยอช
มันชอบแซะเวลาผมอยู่นิ่งๆ
ถูกปลาฉลามกินเพนที่จะทำอุ้ยเพนเห็นแล้ว
ทั้งที่ผมไม่ได้อยาก มันน่าจะนิสัยตรงข้ามกับผมอย่างสิ้นเชิง
ปลาฉลามผ่านไปเห็นไหม
สวัสดี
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 สวัสดีตะวันนุนนายโย
ไฟเฟอร์พวกบ้าพลัง
สองกระโดดซาจี
ผมเห็นมันทำอยู่สองอย่าง
เนี่ย
หนึ่งเล่น free running กระโดดตีลังกา ปีนสูงที่สาวกรี๊ด
ไปไม่ได้ตรงนี้
สองเดินไปจีบสาวให้กรี๊ดมัน
ลา ลาอะไรซื้อดีกว่า
พลังกายมัน แต่พลังหัว
เนี่ยพี่หนูอยากได้อันเนี้ย
อาจจะไม่เยอะเท่า จินเบ
850
เป็นคนมุกเยอะชอบฝึก
เอานี้ดีกว่าเนาะ
คุยเก่ง
บาท
เสีย Robux
คุยกับคนได้หลาย
Robux เออนั่นแหละดี Robux ยิ่งถูกยิ่งดีมั้ง
ฟังดูโอเค แต่ผมรู้สึกว่ามันคุย
ไม่ดีเลย
เนี่ยหนูอยากได้
ได้กับทุก
อุ้ย
banana boat อะ
แต่ไม่อยากสนิทกับทุกคน
เพน
คุณไม่มีทางรู้เลย
กี่บาทอะไอ้ banana boat อะ
ว่ามันจริงใจกับ บ้าง ส่วนแบบที่สอง
799
ก็พอได้นะมันเป็น 100 บาทเองเป็นหลักร้อย
คนที่อาจจะเข้ากับผมได้ มั้ง อย่างมันธนัท
แต่ผิดเป็นหลักสิบไง
มันชอบนั่งเงียบๆเล่นเกมอยู่
พี่เนี่ยหนูมีอันนี้อยู่พี่มีเรือนี้
แต่มันไม่ใช่เด็ก ธรรมดา ตอนเรียนมันยกมือตอบไวกว่าคนอื่น
อ๋อเรือนี้แข่งเอฟซงเอฟซ่า
มันไม่ชอบสุงสิงกับใครเหมือนผม
นี่เพนพินได้เล่นอะ
มันอาจจะคิดเหมือนผมก็ได้
นี่พี่หนูมีเรือนี้
ว่ากูมาอยู่ในห้องนี้ได้ยังไง
มันก็มีอยู่แล้วป้าเรือนั้นเขาแจกฟรีกล้าที่สุดที่เคยลองใช้แล้วพี่จะลองใช้อีกครั้งหนึ่ง
ส่วนไฮไลท์ มันชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเงียบๆคนเดียว เวลาเพื่อนในห้องทะเลาะกัน
ไม่ใช่
มันจะเป็นคนกลางคอยไกล่เกลี่ยทุกครั้ง
แล้วชวนทุกคนมา
เวลาพูดดูมันอาจจะ
ชวนทุกคนมา
ทำให้เห็นการ
ไม่เอาเรือหนูดีกว่า
โตขึ้น มันอาจจะได้รางวัลโนเบลสาขา
เอาเรือ
มันหาขนาดไหนอะเป็นลองดู
เศรษฐศาสตร์ก็ได้
ไม่เอา
ดิ ลองดิ
ผมมันเงียบ
ไม่
มันโคตรหาเลยอะ
แต่
ที่แบบว่า
มันจะอยู่ตรง
มันปล่อยติ
เฮ้ยพี่ไปตรงนั้นดีกว่าตรงนั้นจะมีเป็น
เจ็บหนักกว่าข้าวโพด
นะคะทุกคนมา ขี้เกียจแล้วค่ะทุก
เนี่ย เป็ดนี่ไอเป็ดเป็ดจมน้ำอยู่ตรงนี้ เป็ดเป็ดป้านู่น
มาทุกค
ไป ลงน้ำ
เรา
เป็ดตายเพ้นเป็ดตาย
เรากดตายก่อนกด
เป็ดตาย
เพื่อนมารับ
มันเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยเป็ดเล็กออกมาแล้ว
เร็ว พี่เนี่ยหนูเจอเพื่อนเนี่ย
เจ้า
เพื่อน
ใครปา
มารับ
ก็ไอคนนั้นไอคนที่แบบกลั่นแกล้งเราไง
ใครปาใครก็ต้องสารภาพ
ฉัน โอ้โหปลาฉลามเริ่มตายแล้วหมดเวลาเรียบร้อย
มันคนละคนไอคนนั้นมันอยู่นู่น
คนนั้นไอผู้หญิงอ้วนๆนะ
นู่นนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะเนี่ยมัน
ผู้หญิงที่อ้วนมากเลย
ถ้าไม่มีคนรับผิด
เรือมันคว่ำเขาสมแล้ว
ตัดคะแนนความประพฤติผังห้อง
นะคะทุกคนโอ้โหเรารอดด้วยรอดด้วย
ทำไมเขากำลังแหกคน
ได้เงินประมาณ
ปลาฉลามผ่านพ้นไปได้ไงเนี่ย
อะไรพี่กดออกอ่ะ กดตายเหรอ
ไม่ครับ
อันนี้ทิ้งตรงนี้โอ้รู
ไม่ใช่นี่วะ
รูพง
รูหนอน
อายุเท่าไหร่นะ
บอลเลมันจะมีที่ลับ
มันจะได้ปากระดาษไปเด็กประถมอยู่
อันนี้คือที่ลับ ฉันยอดอันที่หนึ่งเพราะว่ามันจะมี
ไม่อย่างซ้ำยังปามาโดนหน้ากูด้วย
รูป
ขอโทษครับ
เป็นรูปแบบว่า
มันจะได้ไง
สเก็ตภาพมาจากของจริงก็มีหัวปลาฉลามที่ติดอยู่ตรงนี้ ขอให้ฉันไม่ได้เป็นปลาฉลาม
เย้
อะไรอะ
เบบี้
เบบี้
คนที่ช่วยหนู
นะ มันคงไม่ฆ่าพวกเราหรอกมั้ง
เมื่อเช้าคงยังมึนๆง่วงๆอยู่เลย โดนกระดาษปาไปก็ดีเหมือนกัน
เห็นพี่จะลองทำจริงๆนะเนี่ย
พี่เราเข้ามาของหนู
เห็นดูนะพี่จะลองทำจริงๆนะเนี่ย
พี่เข้ามาของหนู
เข้าของเพื่อนแล้ว
ก็เก็บกระดาษที่พื้นให้เรียบร้อยนะ
โอเค
โอเค วันนี้เราจะมา
โอเคเข้า
เป็ด
เรียนเรื่อง
แล้ว
กับกา
การเมืองการปกครอง
ก็เข้ามาดิ
ที่ปกครองกันอยู่อย่างที่ทราบกันก็คืออย่างแรกก็คือประชาธิปไตยระบอบที่สองก็คือ
ก็ชวนพี่เนี่ย โอ้พีท
คอมมิวนิสต์ ถูกกันครับถูกไหมครับว่าอย่างนั้น
เป็นแบบนี้เน่าได้ไหม
นี่แหละครับห้องเรียนที่ผม
เนี่ยหนูเตรียมไม่สำหรับทุกคนเนี่ย
บ้าอะไรเนี่ยฮะ เป็น
มันจะไม่ดักดักนี่
พิษแดงออก
นะคะอันนี้คือฉากสุดท้ายที่เรา อ่ะก็ จบเลยละกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายปิ้ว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